สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้จ๋ามีแนวทางตัวเลขมาฝากอีกแล้วนะคะสำหรับตัวเลขทุกตัวเลขนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนอื่นเลย เพื่อนๆที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไป วันนี้นะคะ วันนี้เราจะรวยเราจะถูกหวยไปด้วยกันปลดหนี้สาธุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จ๋ามีชุดไหนเอามาฝากเพื่อนๆบ้าง เผื่อว่าเพื่อนๆจะนำไปลุ้นโชคกันเนาะไม่แน่นะคะ อาจจะมีโชคกันแบบโอ้เต็มๆเลยนะคะ แต่มีหนึ่งชุดนะคะเขาบอกว่าเสียดายตามต่อเลยงวดนี้นะคะ เสียดายงวดที่แล้วเจ้าไม่รับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเลขทุกตัวเลขในวันนี้จะมีแนวทางไหนบ้าง ไม่เว้นแต่กระทั่งหวยดังวัดป่า วันนี้จ๋าจับคู่สรุปออกมาให้ทั้ง2ตัว3ตัว ชอบชุดไหนจัดชุดนั้นไปได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชุดแรกนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่ มองหานะคะว่า วันนี้นะคะชุดไหนมาแรงตอนนี้นะคะ ตอนนี้จ๋ายังคงมั่นใจว่า7ยังคงมาอยู่ แต่ว่าอาจจะมีหลายเจ้าหลายสำนักอาจจะมาให้ตามหลังก็ได้ว่า เลขเด่นงวดนี้จะเป็นตัวไหน เดี๋ยวมาดูกันชุดแรก ไม่ค่อยว่างนะคะ จะไม่ค่อยว่างสรุป แต่วันนี้สรุปให้มาล่างในงวดนี้ งวดวันที่16เดือน8ปี63ไม่เปลี่ยนใจชอบก็ตาม อันเนี้ยใครชอบจัดได้เลย75 76 85 86 4ชุด 4ชุดเหมือนเดิม4ชุด75 76 85 86 อันเนี้ยเพื่อนๆชอบก็จัดขัดก็ผ่านเราไม่ว่ากันนะคะ จัดได้จัดเลย เพราะว่า งวดนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ งวดที่แล้วมี9บน9ล่างออกมาได้นะคะ91 92 งวดนี้ลองดูไม่แน่7บน7ล่างก็ไม่ว่ากัน75 76 78 79อะไรประมาณนี้ เราก็ต้องตามลุ้นกันต่อ ชุดต่อมา3ชุดล่างโดยแน่น ซึ่งชุดบนชุดล่าง เราก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจัดให้มาล่าง เราจะเชื่อว่าต้องหาลอตเตอรี่ตัวโต๊ดกันคู่กับกันนะคะ3ชุดล่างวันนี้16เดือน8ให้มา87 97 07แต่เน้นๆ2ชุดล่าง87กับ97ซึ่ง2ชุดล่างนะคะยังคงเด่นมากเด่น7เนาะ87เนี่ย ถามว่า แรงไหมแต่ว่าจาก confirm ว่าหลายเจ้านะคะเขา confirm ให้มา87อะเยอะเหมือนกันนะคะเขาบอกเขาให้เน้นมา87ซึ่งตัวจ๋าเองอะตามความจริงแล้ว 87อ่ะก็ชอบนะคะยังชอบอยู่เยอะเหมือนกันแต่ว่าถ้าหากหลายเจ้าที่เขาให้มาอาจจะมี75ที่มาเด่น79มาเด่นไปประมาณนี้นะคะแต่ว่า78 76อะไรเนี่ย9กับ6เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะจ๋าจะย้ำตลอดนะ9กับ6ตัวเดียวกัน7กับ1ตัวเดียวกันเพื่อนๆอย่าลืมในณตรงนี้จุดตรงนี้นะคะเผื่อว่า อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะแบบนิดหน่อยนิดนึงนะคะพลาดไปนิดเดียวแค่นั้นเพราะว่ามันจะเสียดายมันจะเสียดายมาตลอดนะคะ อ่ะต่อมานะคะที่จ๋าบอกไว้ว่าวันนี้เราจะรวยจะถูกหวยไปด้วยกันปลดหนี้นะคะจัดชุดปลดหนี้มาให้โดยอาจารย์นะคะองค์มาคม อาจารย์องค์มาคม จัดให้มาชุดนี้นะคะชุดปลดหนี้นะคะ ใครวิ่ง บน9บนวิ่ง9นะคะเห็นเนาะอ่ะ ล่าง6 9กับ6ตัวเดียวกันเหมือนเดิม9กับ6ตัวเดียวกันส่วนนะคะ3ตัวบนจัดให้มา5ชุดนะคะ อันนี้นะคะชุด3ตัวบนเนี้ย ที่เขาขีดเส้นใต้เหมือนกันที่จ๋าขีดนะคะที่ขีดเส้นใต้ให้มาอ่ะ ดูเลย590 592เห็นเนาะอ่ะ5 693 195แล้วก็998ส่วนที่ขีดเส้นใต้ข้างล่างสีแดงนะคะ2ตัวนะคะ90 92 93 95 98 9อย่างเดียว9ทั้งนั้นนะคะที่ขีดเส้นใต้นั่นก็คือจะเป็นชุด2ตัวบนเพื่อนๆแยกเอาเลยนะคะเพื่อนๆตัดออกมาเลยตัดเองเลยนะคะอันนี้น่าลุ้นนะคะต่อมานะคะ2ตัวล่าง606 1 2 6 6 3 6 4ก็ประมาณว่า6 0 6 1 6 2 6 3 6 4ไล่มาเลยนะคะทั้งหมด5ชุดเหมือนกันไล่ลงมานะคะ วิ่ง6ล่างนะคะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ9กับ6ตัวเดียวกันนะคะ90 60นะคะ2ตัว90 60มันก็ตัวเดียวกันแค่นั้นนะคะ92 92กับ26นะคะก็กลับหัว92ก็เป็น62นะคะมันก็แค่กลับหัวนะคะ93ก็กลับหัวเป็น63เหมือนกัน 95 98กลับหัวก็อย่าลืม65 68ประมาณนี้อันนี้นะคะเราจะรวยนะคะเราจะรวยถูกหวยไปด้วยกันปลดหนี้นะคะ ลองดูนะคะเพราะว่าตัวเลขอ่ะมัน มีเข้ามีหลุดนะคะอันนี้จ๋าก็ ไม่ได้ confirm 1,000,000%ว่าชุดนี้ออกชุดนี้ออกประมาณนี้นะคะก็คือว่าเอาไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ มาดูชุดนี้นะคะตามต่อเสียดายงวดที่แล้วเจ้าไม่รับ ทำไมนะคะเจ้าไม่รับอันจริงๆงวดก่อนนะคะงวดก่อนงวดที่แล้วนี้ ชุดที่ เขาอยากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับว่าตัวจ๋าเองก็อยากเล่นแต่เขาอั้นเหมือนกันนะคะ เหมือนชุดนี้นะคะ ตามต่อครับเสียดายงวดที่แล้วเจ้าไม่รับนะคะซึ่งให้มานะคะทั้งหมด2งวดงวดนี้งวดที่3นะคะเข้าไหมมาดูงวดอันนี้นะคะจะเป็นงวดวันที่16เดือน7 16เดือน7งวดก่อนนู้นนะคะเขาให้มาแล้วมันเข้าชุดนี้นะคะชุดเนี้ย บังเอิญว่าเจ้าไม่รับจริงๆนะคะหลายท่านเลยนะคะอาจจะเสียดายไปชุดนี้นะคะเจ้าไม่รับเลยเนาะ ชุดต่อมานะคะงวดที่ผ่านมาวันที่1 1เดือน8 1สิงหาคมนะคะเขาให้มานะคะ เข้าไหมเข้านะคะวิ่งบนวิ่ง1นะคะบนวิ่ง1เข้านะคะ ล่างวิ่ง2ก็เข้าเหมือนกันนะคะแต่เสียดายติดตรงนี้นะคะถ้าหากว่า กลับหัวนะคะล่าง26ก็เป็น29นี่เข้านะคะเต็มเต็มเหมือนกันนะคะส่วนชุดบนเหมือนกันนะคะติดอยู่แค่กลับหัวนะคะเขาให้มา61ถ้าเราจัดว่าคิดว่ามันกลับหัวนะคะมันก็ได้เป็น91เหมือนกันแต่ว่าถ้าหากว่าเข้านะคะชุดที่ผ่านมาจะเข้าเป็นเลขวิ่งเนาะวิ่งบน1วิ่งล่าง2เข้าเต็มๆส่วนงวดใหม่ล่าสุดนะคะงวดวันที่16นะคะสิงหาคมจัดให้มาแค่ชุดเดียวหางเดียวแค่นั้นนะคะสำหรับงวดนี้เพื่อนๆไม่ต้องแบบ ไปลุ้นหลายชุดเลยเอาแค่ชุดเดียวพอนะคะชุดนี้จัดให้มานะคะ906นะคะ906 2ตัว06 60นะคะเพื่อนๆอย่าลืม9กับ6ตัวเดียวกันด้วยนะคะอย่าลืม6กับ9ตัวเดียวกันก็ติดไว้เนาะ เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้เลยเผื่อเพื่อนๆลืมนะคะ อันนี้นะคะ09นะคะกับ90ไปเลยนะคะชุดนี้นะคะเป็นชุด3ตัวเขาจัดให้มาชุดเดียวส่วน2ตัวล่างนะคะ2ตัวล่างจัดให้มา8228นะคะ8228 2ชุดเหมือนกันนะคะ2ชุดเนาะเป็นแค่คู่โต๊ดกันเท่านั้นที่จริงก็จัดมาแค่ชุดเดียวนั่นแหละแต่ว่าเป็นคู่โต๊ดกันไงก็เลย จัดให้มาแบบนี้เลยนะคะ ต่อมา อันนี้นะคะหลายท่านบอกว่าจ๋าจับคู่ให้หน่อยนะคะเพราะว่าหลายงวดแล้วที่จ๋าไม่ได้จับคู่หวยดังวัดป่าเพราะว่าจ๋าจับแล้วมันเข้าไงแล้วจ๋าก็เลย ไม่ได้จับนะคะหลายงวดมาเหมือนกันงวดนี้จ๋าจับให้นะคะจ๋าจับให้เลยซึ่งจับให้มานะคะหวยดังวัดป่างวดนี้เขาให้มา4ชุด4ตัวนะคะ1785 1785นะคะเขาให้มา4ชุดจ๋าจับให้มาทั้งหมดนะคะ3ตัว2ตัว3ตัวจ๋าจับให้นะคะก็จะมี178 785 175และ185อันนี้ชุด3ตัวที่จ๋าจับ2ตัวจ๋าจับทั้งหมดนะคะทั้งหมด4ตัวจ๋าจับเลยนะคะ71 78 75 18 15 85นะคะอันนี้จ๋าจับชุด2ตัวกับ3ตัวให้หวยดังวัดป่า แต่ยังคง มีมาฝากเหมือนกันนะคะ ชุดบ้านไผ่เมืองพลจัดให้มานะคะชุดนี้จะเป็นชุด3ตัวของชุดบ้านไผ่เมืองพลนะคะจับให้มานะคะ ชุดบ้านไผ่เมืองพลให้มาชุด3ตัวทั้งหมดอ่ะ8ชุดเหมือนกับชุด2ตัวเหมือนกันนะคะ3ตัวนะคะก็จะมี426 864นะคะ375 284 175 395 836แล้วก็680อันนี้ชุดบ้านไผ่เมืองพลแต่ ที่แน่ๆ บอกเลยนะคะว่ามันบังเอิญมากที่ชุดบ้านไผ่เมืองพล3ตัวไปตรงกับหวยดังวัดป่าที่จ๋าจับ เต็มๆนะคะอันนี้นะคะเพื่อนๆดูชุดนี้นะคะบ้านไผ่เมืองพล175ไปตรงกันกับชุดหวยดังวัดป่า จ๋าจับให้เหมือนกัน175เช่นกัน อันนี้มันถามว่าบังเอิญไหมแต่เขาบอกว่า7มาเหมือนหวยดังวัดป่า7มาเน้น7นะคะหวยดังวัดป่าเน้น7เหมือนกัน7เด่นนะคะ อันนี้นะคะจ๋าจับมา175ซึ่งบ้านไผ่เมืองพลให้มาเหมือนกันนะคะ175ชุด3ตัวบังเอิญนะคะที่จริงข้อมูลที่ให้มาจ๋าก็ยังไม่ทันได้รวบรวมเพราะว่าได้มาจ๋าก็รีบมาลงให้นะ แต่บังเอิญเนี่ยบังเอิญมากนะคะตรงกันนะคะจ๋าวงให้เลยตรงกันนะคะ วันนี้ยังไงเพื่อนๆก็นำไปลุ้นโชคเลยเพราะว่าอาจจะมีโชคร่วมกันนะคะในงวดนี้สำหรับสุดท้ายนี้นะคะตัวเลขทุกตัวเลขที่จ๋านำมาเป็นข้อมูลจริงนะคะแล้วก็จ๋านำมาลงให้เพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปลุ้นโชคกันสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ